สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับสู่รายการยกสยามครับ เอาแล้วนะฮะ ยังช็อกและยังตื่นเต้นไม่หายเลยเมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้นนะฮะอุ้ยแล้วมันก็โตโตใจไปหมดเลยนะฮะข้อแรกแล้วก็ผิดเลยแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับรายการนี้แจ็คพอตแตกก็เกิดขึ้นได้ผิดก็เกิดขึ้นได้ มาดูคู่ต่อจากนี้ไปเลย แฟนๆก็รอกันอย่างเต็มที่ไม่มาเนี่ยตายแน่เลยพร้อมอยู่แล้วนะครับคุณนัทคุณต้นครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาละ
สวัสดี
เวลานี้ แฟนๆมาไม่รู้ว่าจะมาเชียร์หรือมากดดัน ไม่รู้จะทำให้เครียดหรือว่าจะทำให้ง่ายขึ้น
จะกดดันมากกว่าครับตอนนี้ครับแน่นอนครับ
เออ ทุกคนก็มีความหวังพลังเต็มที่เลยรางวัลจะเป็นอะไรแล้วแต่จะโชคดีเลือกได้อะไรนะฮะเงินล้านบ้านหรือรถเลือกเอาเองนะฮะ True Move สาม จี Wi-Fi หนึ่ง สอง หรือสามเชิญครับ หมายเลข
งั้นเอาสามก็ได้ครับครับผม
สามนะฮะ สิบข้อถูกติดกันแจ็คพอตจะได้สิ่งนี้นะฮะ True Move สาม จี Wi-Fi สามคือ หนึ่งล้านบาทโอ้ แล้วมาเลขหนึ่งล้านทีไรที่โอกาสสูงทุกทีไม่รู้เพราะอะไรเนี่ยเงินล้านแตกไปแล้วสองครั้งนะโตโยต้านิววีออสนี่แตกไปแล้วหนึ่งครั้งอ่ะหมายเลขหนึ่งที่ไม่ได้เลือกนะฮะเป็น บ้านพัดสอนนะครับและหมายเลขสองนะที่ไม่ได้เลือกเป็น Toyota New Vios นั้น หนึ่งจุดห้า G Limited ท้าทุกสิ่งที่ท้าทายอย่างที่ใจอยากเป็น Toyota New Vios Make it happen ภายใต้ดีไซน์ใหม่สไตล์หรูที่ท้าทายทุกสายตาใครจะอยู่ข้างล่างรับผิดชอบสูงสุด
คำถามแรกๆจะง่ายกว่าใช่ป่ะครับ
มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ก็อาจจะกดดันน้อยกว่าไงอ่างั้นเดี๋ยวนัดรับความกดดัน
อ่า
เฮ้ยพี่พี่
น้อยกว่าไปก่อน
อ๋ออาจจะมีงานเปลี่ยนตัวใช่ไหม
ก็มาถึงข้อยากเมื่อกี้โยน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
เฮ้ยหรือว่าต้องอยู่ข้างล่าง
ไม่เป็นไร เนี่ยแหละ
อย่าลืมว่ามาด้วยกันนะครับ ไม่ได้มาแข่งกัน
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมให้ให้เกียรติรุ่นพี่เลยให้เกียรติรุ่นพี่ก่อน
เราต้องไป ข้างบนนะ อ้าวงั้นต้องไปเก็บตัวอยู่ห้องข้างบนนะครับเชิญเลยครับไปเลย ขอให้โชคดี อยู่ข้างบนมองภาพรวมอ่ะขอให้โชคดีเข้าประจำที่ครับ อืม สิบข้อ สิบข้อเพื่อหนึ่งล้านบาทนะครับพร้อมเริ่มต้นเลยนะครับนี่คือข้อที่หนึ่งครับ เอาเพลงมาฟังสักเพลงให้สบายใจก่อนดีกว่า อ่ะขอเสียงเพลงมาก่อน มาครับ
อดทนมานานแล้ว เกินจะทนแล้ว ไม่อาจจะรับมันต่อไป ต้องยอมให้บัวช้ำ ยอมให้น้ำมันขุ่นแล้ว เพราะฉันประคองมันไม่ไหว ปิดฉากเลยแล้วกัน
แต่ประเด็นมันเศร้ามากเลยนะ นะบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นเคยได้ยินใช่ไหม
เคยได้ยินครับ
ความหมายก็หมายถึงทำอะไรก็ค่อยๆทำนะ อย่าไปผิดอกผิดใจกันนะรักษาน้ำใจกันแต่นี่เขาในเพลงไม่ไหวแล้วยอมให้บัวช้ำยอมให้น้ำขุ่นไปละ
อืม
โอเคตรงกันแล้วนะฮะ
ครับ
สำนวนนี้รู้ความหมายแต่ว่าเขาบอกว่ามีที่มาจากการกระทำกิจกรรมอย่างหนึ่งไอ้สำนวนนี้มันตกลงมันมาจากอะไรกันแน่ กอไก่ครับมาจากการ จับปลาครับ ขอไข่ครับมาจากการ ทำแกงครับ โอ้โห
ทำแกง
บัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นหนึ่งนาทีครับจับเวลาครับ
อ่าบางทีบางทีเรา อ่าจับปลาไปเนี่ยมันจะโดนมือไปโดนตรงนู้นตรงนี้บ้างอะไรเงี้ยครับแล้วเราจะทำให้สมมติถ้าแกว่งมือมากไปเงี้ยน้ำก็จะขุ่นมองไม่เห็นปลาได้
อืม
ถูกถูกถูกต้อง
ปลากับความขุ่น
ครับ
ครับผม
โอกาสใกล้กันมากกว่า
น่าจะเพราะ
อ่าอ่า
ทำแกงมันดูไม่น่าจะเกี่ยวกับว่าเอ้ยห้ามให้น้ำขุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะแกงมันก็
อืม
มันก็ไม่ได้ใสอยู่แล้ว
แกงจืดไง
ประมาณนี้นะ
คิดว่าประมาณนี้
ถ้ามันถ้าเกิดว่าดูแล้วนัดก็น่าจะไปทางด้านของกอไก่มากกว่า
น่าจะไปกอไก่มากกว่าครับ
ประมาณนี้เราไปฟังคุณต้นเขาก่อนสิบวินาทีนะครับ มาครับเสนอยังไงเชิญครับ
ผมว่าจับปลาเหมือนกันครับพี่นัทคิดเหมือนกันเลยฮะเพราะว่าไอ้บัวเนี่ยมันน่าจะอยู่ในน่าจะอยู่ในสระในบึงอะไรที่มันมีปลาแต่แกงนี่มันไม่น่าเกี่ยวแต่แกงแกงแกงจืดก็มีนะน้ำใส
อ้าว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  อ้าว อ้าว
แกงจืดก็มีอุ๊บ <laughs> คืออะไร
มันก็จะดีอยู่แล้วแต่มีการติ่งไว้อีกแล้วแกงจืดมันก็จะมีซึ่งตอนนี้อาจจะประเด็นไงคุณต้นเขายังไงตรงกันไหม
น่าจะตรงนะ
ตรงกันนะแต่
คือเอาสัญชาตญาณแรกน่าจะ
เออต้องมาติ่งท้าย
กอไก่เหมือนกัน
โอ้โหตอบไม่ทันนะมันตัดไปเร็วจังเลยอ่ะโอ้
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะ ฟังดีๆนะนี่คือข้อแรกนะครับ ตอบว่าข้อ
กอไก่ครับจับปลา
กอไก่จับปลาผลมาแล้วนะครับ คำตอบนะครับ ผ่านข้อแรกไปให้ได้ถ้าผ่านข้อแรกได้ทุกอย่างก็จะดี
ทุกทุกทุก
แต่ข้อแรกจะผ่านหรือไม่ ดูนะบัดนี้ แฟนเพียบเลยอ่ะยิงกระหน่ำเลยนะ ถูกต้องนะครับ
บอกแล้วบอกแล้วโอ้
แม่ รอดไปรอดไป
จะบอกว่าแกงจืดมันก็มีใสได้พี่นัทมันไม่ที่เห็นด้วยคือบอกว่าเห็นด้วยข้อแรกเหมือนกันครับคือจะบอกแต่บอกไม่ทันมันตัดไปก่อนครับผมเจ็บใจมากเลยครับ
อ่า
โอเคกลับมาประเด็นนะฮะว่าทำไมสำนวนบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นมีที่มาจากการเลี้ยงปลาเอาไว้ในบึงนะฮะในหนองนี่เป็นเรื่องปกตินะฮะอยู่แล้วเวลาเลี้ยงก็ต้องเลี้ยงไงฮะให้ปลาเขาก็อยู่ดีๆอยู่อย่างสบายนะฮะเวลาจับปลามากินก็ต้องค่อยๆจับไม่ให้บัวในหนองนั้นช้ำ น้ำล่ะก็ต้องไม่ให้ขุ่น
ถูกต้องครับ
เหมือนในสุภาษิตพระร่วงที่กล่าวไว้ว่าจับปลาให้กุมหัวเปลื้องใบบัวอย่าให้หมองปลากินสิ้นทั้งหนองบัวมิให้ช้ำน้ำบ่อเป็นตม
อืม
ก็แปลว่าสำนวนนี้ก็คือทำงานอะไรก็รักษาน้ำใจกันจริงๆแล้วมันขุ่นได้ง่ายมาก
ใช่ครับ
มันโดนอย่างอื่นได้ง่ายมากแต่เคยคิดระวังหรือไม่เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็บัวไม่ให้ช้ำน้ำให้ขุ่นนะอย่างนี้บัวไม่ช้ำน้ำให้ขุ่นนะใสปิ้ง
ครับ
ข้อที่หนึ่งนะครับถูกต้องนะครับ ไปต่อข้อที่สองครับ
มากำลังมาดีแล้วครับ
อืม เอาดูของกัน อ่า เอาของออกมาครับนี่คือข้อที่สองนะครับ เอาละโอ้โห ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ครับ
อะไร
ที่ใส่กวางว่า
ลงไปดูได้พิจารณาดูได้ ดูให้เต็มที่ อืมน่าจะ ไม่เคยเห็นแน่
ไม่เคยเห็นนะครับ
เออ โอ้ระวังระวังอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้ต้องวางเลยต้องวางเลยเออวางเลยวางเลยเออมันเพราะว่านี่มันน่าจะเป็นเรื่องราวต่างที่มันจะเกิดปุ๊บปั๊บปุ๊บแปะปุ๊บแปะได้เห็นในเรื่องราวเป็นกระบอกมีเส้นมีสายมีดีดมีการทำอะไรต่าง
อ๋ออย่าจับ
มันไอเนี่ยแหละไอที่มันเอากวางมาชนกันน่ะ
ที่เห็นอยู่นี่เป็นอุปกรณ์จับสัตว์ชนิดหนึ่ง พอจับสัตว์ปุ๊บ <laughs> เราอย่าไปใกล้เดี๋ยวมันปุ๊บปั๊บปั๊บขึ้นมาใช่ไหมฮะใช้จับสัตว์เล็กๆเช่นอะไรครับเช่นแย้ เช่นหนู เช่นตุ่นนะฮะสัตว์นะฮะก็จะดักให้สัตว์วิ่งเข้าไปในกระบอกไม้ไผ่จะเข้าไปนะฮะแล้วไปชนสลักครับพอชนสลักปั๊บก็จะดีดครับดีดโป๊ะเชือกรัดคอสัตว์เลย
เคยเล่นตอนเด็กๆเห็นเพื่อนเล่นกัน
โอ้โหตะกี้จับไปจับมาในพวรัดคอเสร็จเลยระวังนิ้ว
เข้าตรงนี้เหรอ เข้า
อย่าระวังจมูก
ไม่เคยเห็นจริงเหรอเนี่ย
สิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้เขาชื่อว่า ด้วง
ด้วง
ด้วง ครับ แล้วก็เลยเป็นที่มาของชื่อเรียกสิ่งสิ่งที่จะถามนี้ด้วยครับ ถามว่าด้วงดักสัตว์เป็นที่มาของ อะไรครับ ด้วง ด้วง
ด้วง
นะอันนี้เขาเรียกว่าด้วงก็ไก่ครับ เงินครับเงินพดด้วง ขอไข่ครับ ชัดๆเลยครับ อันนี้ด้วงใช่ไหมซอด้วง หนึ่งนาทีจับเวลาครับ
โอ้โห
โอ้โหเลยครับ
<laughs> เงินพดด้วงคืออะไรยังไม่รู้เลย
เงินตาสมัยก่อน
คือเอาเอาจากรูปรูปลักษณ์เลยนะครับ
อืม
คิดว่ามัน มันน่าจะเอียงไปทางข้อสองมากกว่าเนี่ยเพราะว่า
ไม่มีสองนะมีกอไก่กับขอไข่นะ
เออขอขอไข่ขอไข่ ซอด้วงเนี่ยครับเพราะว่ามัน
คือตอนนี้เอารูปลักษณ์มาพิจารณาอยู่นะ
เอารูปลักษณ์เป็นหลักอะไรเงี้ยครับ
และไอ้พจน์ด้วงก็ไม่รู้จักซะด้วยอีก
ไม่ไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับมัน
อ่าเชิญเชิญต่อ
โอ้โหเด็กฮาร์วาร์ดอะไรเนี่ยพึ่งพาได้ไหมเนี่ยโอ้โห
ตอนนี้หนักไปทางในเรื่องของสอเอารูปลักษณ์เป็นตัว
ใช่ครับ
หลักไว้ก่อนนะประมาณนี้นะไปฟังคุณต้นนะเพราะเขาจะคิดยังไงได้บอกแล้วนะเขาจะบริหารการพูดการจาอะไรมาก่อนมาหลังนะอ่าคุณต้นนะครับสิบวินาทีนะครับเชิญครับ
อย่าบอกไม่รู้นะ
มา
พี่นัทต้องว่าน่าจะเป็นข้อกอไก่เพราะว่าไอ้ด้วงเนี่ยมันเหมือนเอาเอาไว้มาชนกันไงแล้วมันอาจจะเกี่ยวกับเงินตาพดด้วงที่มันไว้แลกเปลี่ยนเวลาพนันกันเกิดขึ้นน่ะที่เอากวางมาชนกันน่ะเคยเห็นตอนเด็กๆที่เขาเอามาชนกันสองตัว
เอาแล้ว โอ้ยเครียดทั้งกองแล้วฮะตอนนี้พดด้วงก็ว่ามึนๆแล้วไปเรื่องด้วงเรื่องกวางเข้าไปอีกก็มาชนกันอีกไปกันใหญ่เลย
ไม่ชัวร์เลยอ่ะ
อ่าเอาเอาข้อแรกเลยก็ได้
อ่ากอไก่
ถ้ามันมาจากอันนี้จริงอ่ะ
ครับ
แล้วอันนี้มันชื่อแค่ด้วง
ครับ
ทำไมไม่เรียกเงินด้วงเฉยๆทำไมไม่เรียกเงินพดด้วงอะไรแบบนี้
นี่คือสมมติฐานฮะ
สมมติฐานคิดขึ้นมาครับ
อ่า
แต่อันเนี้ยเอาซอด้วงมันก็น่าจะ มาจากอันนี้ได้เพราะว่ามันก็อิงคำนี้มาแล้วก็รูปลักษณ์ลักษณะอย่างนี้ไปเลย
อืม
แล้วแต่
คิดว่าน่าจะเป็นขอไข่ครับ
ตอบไหมล่ะ
ซอด้วงครับ
ตอบนะ ตกลงตอบขอไข่นะไม่ตรงกับคุณต้นนะครับ ขอไข่นะซอด้วง
เงินล้าน
เอ้ยไม่เกี่ยว
จะถูกหรือผิดผลมาแล้วเรียบร้อย คำตอบนะครับ ถูกต้องแล้วครับ โอ้โห กองเชียร์นี่เสียงนี่ไม่รู้เสียงอะไรเนี่ยอย่างกระบวดหน้าจริงๆ จะไปต่อไปได้หรือไม่หนึ่งคนถูกหนึ่งคนผิดคนถูกน่าจะอยู่ตรงนี้นะ คำตอบคือ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องนะครับ
เห็นไหมเห็นไหม บอกแล้วว่าข้อสอง
เคลียร์กันเลยเคลียร์กันเลยเคลียร์กันเลย
บอกแล้วว่าขอไข่บอกในบอกในใจ
บอกตอนไหนอ่ะ
บอกบอกในใจไงแต่แต่ไม่ทันได้พูดออกมา
โอ้ไม่ได้ยินเลย
เอาใหม่เอาใหม่เขาเขาหน้าแก้ตัวเขาหน้าแก้ตัวเขาหน้า
เออ
มาถูกทางด้วยนะเพราะว่าบังเอิญถ้าเกิดวิเคราะห์แล้วมันถูกแล้วมันก็ไปได้ไงถ้ามันผิดมันก็หาไม่เจอเลยอ่านะลองฟังความนะครับซอด้วงเป็นซอที่มีกะโหลกซอก่อนนะฮะไอ้กลมๆนี่นะเป็นทรงกระบอกมีคันชักยาวต่อขึ้นมาซอชนิดนี้มีหน้าตาเหมือนกับเจ้าสิ่งนี้ครับเครื่องดักสัตว์นะฮะที่ชื่อว่าด้วงก็เลยถูกเรียกว่าซอด้วงมาตรงกับที่ลักษณะเลยนะส่วนเงินพดด้วงนั้นไม่รู้จักอ้าวได้มาเพราะว่ารูปร่างเหมือนแมลงที่ชื่อว่าด้วงเฮ้ย
แก้ตัว
อ๋อ
ถูกหมดแล้วแต่ว่ามันไม่เกี่ยวกับอันนี้ไงพดด้วงมันคล้ายๆตัวด้วงโดยชื่อของด้วงที่เป็นแมลงและด้วงที่เป็นเครื่องดักสัตว์เป็นเพียงคำพ้องเสียงเท่านั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยโอ้โหรอดตัวไปเลือกข้อที่ถูกออกมาจนได้สองข้อเฮ้ยหืดขึ้นเลยนะเนี่ยถูกต้องนะครับ โอ้โห เกือบไปนะ ไปต่อเลยนะครับพร้อมนะครับนี่คือข้อที่สามครับ อืม เคยได้ยินคำนี้แน่เลยรู้จักคำว่าเสน่ห์ยาแฝด นะ
ไม่รู้จักครับ
เอาเสร็จเลย
โอ้ยฮาวเวิร์ดน่ะรู้อะไรบ้างเนี่ยฮาวเวิร์ดโอ้ย
ยาแฝดเป็นยาที่ผู้หญิง ทำให้ คนรักหรือสามีกินเพื่อจะได้หลงรักตนคนเดียวว้าว
มันทำกันที่ไหนเนี่ยครับ
เอาละประมาณนี้ถามครับถามว่าเสน่ห์ยาแฝดทำไมชื่อนี้หรือได้ชื่อนี้เพราะอะไรครับ กอไก่ครับอันนี้ไม่รู้แน่นอนใช่ไหมข้อมูลก็ไม่มีกอไก่ส่วนผสม ต้องเป็นคู่คู่คู่ทุกอันเลยอะ หรือขอไข่ครับ ใช้แล้วจะติดกันเหมือนฝาแฝด โอ้โหไปดูที่ส่วนผสมหรือว่าดูผลเข้ามาแล้วล่ะครับ จับเวลาครับ
คือไอ้ส่วนผสมต้องเป็นคู่เนี่ย
เพราะมันชื่อเสน่ห์ยาแฝด
มันมันก็ตรงกับคำว่าแฝดนะครับ
อืม
ที่ว่าแบบอ่ะเอาสองอย่างมาเป็นคู่คู่คู่กันอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้เรียกว่าแฝดได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นในเชิง
อืม
เชิงความหมายเนี่ย
อืม
ดูอันที่สองมันน่าจะตรงกับจุดประสงค์มากกว่า
ขอไข่เหมือนกัน อืม
ลองฟังดูก็ได้
ลองฟังจากเขาเลยนะฮะแต่แต่วันนี้ถ้าคิดแล้วเนี่ยน่าจะเป็นขอไข่อยู่นะฮะ คุณต้นจะเป็นประโยชน์อยู่หรือไม่นะสิบวินาทีเชิญเลยครับ
คิดเหมือนกันครับพี่นัทเพราะว่าขอไข่เนี่ยไอ้กอไก่เนี่ยมันไม่น่าเกี่ยวเพราะบางทีส่วนผสมบางอย่างมันไม่จำเป็นต้องเป็นคู่อาจจะเป็นของผู้ชายคนเดียวหรือผู้หญิงคนเดียวที่ทำให้ก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดใช้แล้วมันต้องติดกันเหมือนฝาแฝดเนี่ยมันแน่นอนเพราะว่าผลของมัน
คือยาส่วนใหญ่ที่เราเรียกชื่อกันมันก็
ฮะ
มักจะเรียกชื่อจากอ่า คืออ่าว่าเราเราใช้เพื่อทำอะไรอะไรเงี้ยครับมันจะไม่ค่อย ไม่รู้คือถ้านึกนึกดูอะไรเงี้ยมันไม่น่าจะมาจากส่วน
ไม่เป็นไร
มาจาก
ผสมอะไรเงี้ย
มาจากวิธีการน่าจากว่า
อืม มันน่าจะเป็นผลลัพธ์ว่าแบบเออใช้เพื่ออะไรอะไรเงี้ยครับ
ผลลัพธ์ของมัน อ๋อ
ก็คิดว่า
ตกลงพร้อม
ครับ
มาทางนี้วิเคราะห์ทางนี้นะตรงกันนะครับตรงกันแล้วตอบถูกมันก็ต้องไม่มีช้อยอื่นๆนะแล้วก็ดีถ้ามันถูกตรงกันแล้วตอบและข้อนี้ถ้ามันตรงกันแล้วไม่ถูกมันจะไม่รู้ตัวเลย เสน่ห์ยาแฝด
เอ
ได้ชื่อนี้เพราะอะไรตอบว่าข้อ
ขอไข่ใช้แล้วจะติดกันเหมือนฝาแฝดครับ
ขอไข่นะใช้แล้วติดกันมาว่าแฝดก็ใช้ผลของมันวิเคราะห์ตามยาที่เราใช้ยาแก้ปวดยาแก้ไอเอาผลของมันมันเป็นชื่อทุกครั้งทุกครั้งเลย
ครับ
ดูนะฮะข้อที่สามผ่านไม่ผ่าน คำตอบนะครับ เดี๋ยว อันนี้เชียร์ด้วยความจริงใจใช่ป่ะเนี่ย เหมือนเค้นเสียงแบบเชียร์กันแบบหืมมีอะไรแอบแฝงหรือไม่เอาแล้วนะฮะดูผลนะครับว่าจะไปต่อได้หรือไม่ คำตอบนะครับ
สุดท้ายครับ
ถูกต้องนะครับ
สุดยอดครับสุดยอด
ผมจะบอกเลยว่านัดคุณโชคดีมากที่คุณมีต้นมาช่วยคุณ
ผมบอกแล้ว ผมบอกแล้วเห็นไหมครับ
ถ้าไม่ให้ความเชื่อมั่นไม่หนักแน่นอย่างนี้นะคุณอาจจะลังเลละ
อ่าจริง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 
ใช่ไหม
ขอบคุณยังขอบคุณหรือยัง ขอบคุณครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับยินดีครับยินดีเสมอ
ข้อ
อ่า
ครับ
ต่อไปเอาให้ถูกแบบนี้นะ
ต้นอยากจะให้ทางนัดเขาพัฒนาหรือปรับปรุงอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
โอ้ทีหลังต้องไปเรียนเกี่ยวกับสำนวนภาษาไทยเพิ่มนะเด็กฮาร์วาร์ดนะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับที่ทำอยู่ดีแล้วนะฮะ
โอเคใช้ได้ใช้ได้
ครับ
อ้าวแล้วทีนี้มันเป็นอย่างไรครับมาดูผลกันนะฮะอธิบายความนะครับเสน่ห์นะฮะยาเสน่ห์ทั่วไปจะทำด้วยว่านยาต่างๆแต่เสน่ห์ยาแฝดจะเป็นยาเสน่ห์ที่เอาของที่มีอยู่ในตัวผู้หญิงนะฮะ เอามาผสม ลงไปด้วย เอาของตัวเองนะเพราะตัวเองเป็นคนทำไงผู้หญิงไงเช่นอะไรครับขี้ใครโอ้โหไม่นายกตัวอย่างขี้ใครเลย เอาสะอาดสะอาดหน่อยก็ไม่ได้นะฮะอาบน้ำแล้วโรยใส่อาหารให้คนรักกินจุดประสงค์ให้คนรักหลงไหลจนถอนตัวไม่ขึ้นอยู่ใกล้ชิดเหมือนฝาแฝดจึงเป็นที่มาของชื่อเสน่ห์ยาแฝดแต่วิธีการคิดออกมาก็คือว่าเอาผลของมันมาเป็นคำตอบถือว่าถูกต้องนะฮะแต่เสน่ห์ยาแฝดใช้ได้ผลหรือไม่ได้ผลอย่าไปยุ่งกับมันมาก <laughs> รักกันดีอยู่แล้วทำตัวดีๆนะใช้ไปดีกว่าไปใส่ยงใส่ยาเดี๋ยวใครมาเห็นก็เข้าใจผิดเลิกกันแล้วยุ่งตายเลยนะอ้าวสามข้อแล้วนะครับถูกต้องนะครับ ถ้าวิเคราะห์ดีๆนัดเนี่ยใช้เชิงการวิเคราะห์ได้ดีมากๆอ้าวเวลาหมดหมดเวลา
ครึ่งทางแล้วครับ
ตามตอบว่าจะไปต่อได้หรือไม่นะฮะกับคุณนัทกับคุณต้นนะครับยกสยามครับสวัสดีครับ